อร่อยไหมคะ
อร่อย
ใช้สตรอเบอรี่ด้วย คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวบิสกิตแท่งนะคะ มีรสช็อกโกแลตกับรสสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นของอาร์นอตยำยำนั่นเองค่ะ มีขายนะคะที่ 7-Eleven เลยนะคะ มีให้เลือก 2 รสชาติด้วยกันทั้งช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ น้องเบสวันนี้คุณแม่มีของมาให้น้องเบสด้วย ตัวนี้จะเป็น มีแบบว่าครีมช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ แกะกันเลยไหม
อือหือ
เอาไหม เดี๋ยวเรามาแกะกันนะลูก
แบบ
โอ้น้ำตาไหลเลย teddy bear นี่เป็นหมี teddy bear เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ โอ้น้ำตาไหลโอ้ น้องเบสข้างในมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแม่ดูสิ
อร่อย
นี่ข้างในมันเป็นแบบนี้ลูก โอ้ย อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต อร่อยไหมคะ
อร่อย
ใช้สตรอเบอรี่ด้วย
ไป
จิ้มกินสิ จิ้มกินให้แม่ดูสิ อร่อยไหมลูก
อร่อย
ขนมปังในนี้ มีสองช่อง อีกช่องหนึ่งเป็นช็อกโกแลต อีกช่องหนึ่งเป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่
อร่อยไหม <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามช่อง Best Saranya ค่ะ ฝากกดติดตามช่องน้อง Best Saranya เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเบสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย